You are very welcome. Hi.
Hi.
The Bank of Spain, one of the most impenetrable buildings. Because I'm not just looking for a solution to a problem. I don't know what the problem is.
Movie Warming Up ติวเข้มก่อนดู WayDown หยุดโลกปล้นตอน โจรกรรมเหนือจินตนาการ WayDown หยุดโลกปล้น ใครเป็นแฟนหนังสายนี้ผมว่าสัมผัสได้ทันทีแหละครับ ตั้งแต่ตัวอย่างฉายมาไม่กี่วินาที ว่างานหนังแอคชั่นเรื่องนี้มันคือทางหนังทีมโจรกรรมเต็มข้อครับ กับเรื่องราวของไอ้น้าคนหนึ่งครับที่เป็นเจ้าของบริษัทกู้ซากเรือ แกมา recruit คนเพื่อเข้ามาอยู่ในทีมครับ แล้วชวนมาปฏิบัติภารกิจปล้น กับภารกิจปล้นที่ดูจะเป็นไปได้ยากที่สุดครั้งหนึ่งนะครับ กับการปล้นธนาคารกลางสเปน หรือว่า Bank of Spain
The Bank of Spain, one of the most impenetrable buildings on the planet.
และประเด็นที่น่าสนใจของภารกิจปล้นใน WayDown เรื่องนี้ก็อยู่ที่ไอ้ Bank of Spain นี่แหละครับ เพราะที่นี่เขาเก็บรักษาตู้นิรภัยขนาดใหญ่ ด้วยการฝังลึกลงไปใต้ดินประมาณ สี่สิบ เมตรครับ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยระบบคลองใต้ดิน สะพานชัก ฝังตัวอยู่ใต้จัตุรัสน้ำพุพลาซาเดอซิเบเลส โดยเป็นโครงสร้างที่พร้อมจะถล่มลงมาทับท่วมทั้งห้องทันทีหากเกิดผู้บุกรุกครับ ตามข้อมูลบอกว่าทีมเขียนบทของหนังเรื่อง WayDown เนี่ยมองภาพตรงกันครับว่าระบบนิรภัยของ Bank of Spain มันไม่เหมือนระบบนิรภัยของธนาคารยุคใหม่ครับ แต่มันเหมือนกับระบบป้องกันภัยของพีระมิดฟาโรห์มากกว่าครับ ดังนั้นข้อเท็จจริงเรื่องของ Bank of Spain ก็เลยกลายเป็นวัตถุดิบชั้นดีครับในการนำมาเขียนบทภาพยนตร์จัดทีมโจรกรรมตู้นิรภัยที่มีระบบการป้องกันที่แข็งแกร่งครับกลายเป็นที่มาของทีมหยุดโลกปล้นในภาพยนตร์เรื่อง WayDown ซึ่งพอพูดถึงหนังแนวรวมทีมโจรกรรมแบบนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นใน WayDown เนี่ย จริงๆแล้วแนวทางนี้ ผมว่าเราผ่านหูผ่านตากันมาสารพัดรูปแบบนับครั้งไม่ถ้วน เรียกว่านับขบวนการปล้นกันแทบไม่ไหวแล้วครับ ว่าแต่ว่าจุดเริ่มต้นของหนังรวมทีมโจรกรรมแบบนี้ รูปแบบที่ปัจจุบันมันแทบจะกลายเป็นหนึ่งในแนวหนังไปแล้วเนี่ย มันเริ่มต้นตรงไหน ตามบันทึกที่มีการระบุเอาไว้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับว่าหนังเรื่องแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของหนังแนวโจรกรรมก็คือหนังที่มีชื่อว่า The Asphalt Jungle ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ งานในการกำกับของตำนานวงการภาพยนตร์อเมริกาอย่างจอห์นฮิวสตัน จอห์นฮิวสตันคือหนึ่งในผู้กำกับอเมริกานะครับที่เคยถูกส่งตัวไปถ่ายทำสารคดีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แกเป็นหนึ่งในห้าผู้กำกับที่เราเคยเห็นในภาพยนตร์สารคดีเรื่อง Five Came Back นั่นแหละครับ ซึ่งนอกจาก The Asphalt Jungle จะได้ชิงออสการ์ในปีนั้นถึง สี่ สาขานะครับ หลังจากนั้น Library of Congress ยกให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นภาพยนตร์แห่งชาติ หรือเป็นหนึ่งใน National Film Registry ในปี สองพันแปด ครับ ซึ่งชัดเจนครับ The Asphalt Jungle คือจุดเริ่มต้นของหนังโจรกรรมทั้งมวลครับ หลังจากนั้นฮอลลีวูดก็ส่งหนังโจรกรรมออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Armored Car Robbery ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนังที่เน้นสูตรหนังโจรกรรมจากงานของจอห์นฮิวสตันให้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยเรื่องราวของการโจรกรรมรถขนเงินหุ้มเกราะครับ The Killing ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก หนังของ Stanley Kubrick เรื่องราวของจอห์นเคลย์อาชญากรที่วางแผนโจรกรรมเงิน สอง ล้านเหรียญสหรัฐเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เจ้าตัวจะวางมือ แล้วหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยอีกสารพัดตำนานทีมโจรกรรมนะครับ ทั้ง Ocean Eleven Italian Job Mission Impossible รวมทั้ง The A-Team ครับ จนถึงวันนี้ถ้านับจุดเริ่มต้นตั้งแต่ The Asphalt Jungle ของจอห์นฮิวสตัน โลกเราทำหนังรวมทีมโจรกรรมในสูตรนี้กันมาต่อเนื่องกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วครับ ซึ่งตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ กว่าปีที่ผ่านมา เราก็เห็นได้ชัดๆครับว่านักทำหนังเขาไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ครับ ทุกคนพยายามใส่ไอเดีย ใส่จินตนาการเข้าไปในหนังโจรกรรมแต่ละครั้ง จนได้หนังที่น่าสนใจออกมามากมายครับ ไม่ว่าจะทีมโจรกรรมนักมายากลใน Now You See Me Inception ของคริสโตเฟอร์โนแลนก็คือหนังโจรกรรมในความฝัน เปลี่ยนบทบาทให้ Getaway Driver หรือว่าไอ้คนขับรถพาทีมหนีเนี่ยให้เป็นพระเอกบ้างใน Baby Driver หรือว่าล่าสุดครับแซ็ก สไนเดอร์ก็ผสมทีมโจรกรรมเข้ากับหนังซอมบี้จนกลายเป็น Army of the Dead หรือกระทั่งหนังล้อเลียนทีมโจรกรรมก็มีมาแล้วครับ อย่างภาพยนตร์เรื่อง Tower Heist หนังรวมพลคนธรรมดาที่พยายามจะรวมตัวกันมาปล้นไอ้นักวางแผนการเงินที่มาหลอกสูบเงินอันน้อยนิดของพวกเขาไป งานที่แสดงนำโดยเบน สติลเลอร์ เคซี่ เอฟเฟก เอ็ดดี้ เมอร์ฟี่ และไมเคิลพีน่าเรื่องนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุกครั้งถึงจะเป็นหนังโจรกรรมเหมือนกันแต่แต่ละครั้งกลับมีความมันและมีรสชาติบวกกับสีสันที่น่าสนใจและน่าติดตามแตกต่างกันไปทั้งสิ้นครับรวมทั้งล่าสุด WayDown เรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนั่นแหละครับว่า WayDown เริ่มต้นด้วยไอเดียที่น่าสนใจครับของ Bank of Spain ซึ่งหลังจากได้มวลสารตั้งต้นนี้มา ทีมเขียนบทก็ประกอบเรื่องราวรวมทั้งรวมตัวละครทีมโจรกรรมขึ้นมาครับทำให้ในทีมโจรกรรมจากภาพยนตร์เรื่อง WayDown มีทั้งวอลเตอร์มันสมองและคนบงการหลักของแผนโจรกรรม ตอนนักศึกษาวิศวกรรมที่ต้องการวัดความสามารถของตัวเองกับตู้เซฟที่ได้ชื่อว่าไม่มีใครสามารถเจาะมันได้ ลอเรนนักล้วงกระเป๋าสาวมือเบา เจมส์อดีตทหารอังกฤษที่ณวันนี้กลายเป็นหัวขโมยชั้นเซียน ซิโมน นายช่างที่ไม่มีอะไรในโลกที่เขาซ่อมไม่ได้ และแน่นอนครับทุกทีมโจรกรรมยุคใหม่มันต้องมีคลาสสุดยอดแฮกเกอร์ประจำทีมครับ นี่แหละครับ ทีมปล้นหยุดโลกจากภาพยนตร์เรื่อง WayDown WayDown คือผลงานในการกำกับของผู้กำกับสเปนที่ผมว่าแฟนหนังสยองขวัญหลายคนเคยประทับใจผลงานของแกมาแล้วเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วครับ ผมกำลังหมายถึงคัวเม บาลากูเอโรคนนี้ครับ ผู้กำกับและผู้ให้กำเนิดภาพยนตร์เรื่อง อาร์ อี ซี กำกับมาแล้วทั้งภาค หนึ่ง ภาค สอง รวมทั้ง อาร์ อี ซี ภาคที่ สี่ ครับ WayDown นำแสดงโดยเลียมคันนิงแฮมนะครับหนึ่งในนักแสดงจาก Game of Thrones ครับ และนักแสดงหนุ่มที่ผมว่าเราคนดูหนังติดตามแกมาตั้งแต่เด็กนะครับสำหรับเฟรดดี้ไฮมอร์ที่เรารู้จักกับแกมาตั้งแต่แกเป็นไอเด็กชาลีใน Charlie and the Chocolate Factory จนกลายมาเป็นนอร์แมนเบตส์ในวัยหนุ่มในซีรีส์ Bates Motel และวันนี้แกมาในบทของซอน อัจฉริยะประจำทีมโจรกรรมในภาพยนตร์เรื่อง WayDown ครับ นี่แหละครับ WayDown หยุดโลกปล้น ภาพยนตร์โจรกรรมเรื่องใหม่ล่าสุดที่อยู่ในมือผู้กำกับสเปน ซึ่งดูจากผลงานเก่าๆ เราน่าจะไว้ใจแกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วครับ กับเรื่องราวของทีมโจรกรรมครั้งใหม่ที่ผมว่าตอบโจทย์คอหนังโจรกรรมได้อย่างสาแก่ใจแน่นอนครับ
When Spain plays its World Cup games, every single camera will be pointing away from the building toward the crowd.
So everything depends on this match. Yeah.